สำหรับใครที่อยากเติมเกมต้องเว็บนี้เลย Pay to Win Top Up บริการรับเติมเกม เติมถูก เติมไว มีเกมให้เลือกเติมมากมาย สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคอยให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเติมเกม RoV นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่รูปไอคอนของเกม จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เลือกแพ็กเกจที่เพื่อนๆต้องการ แล้วเลื่อนลงมาอีกนิดกรอก Open ไอ ดี เกมของเพื่อนๆได้เลย สุดท้ายอย่าลืมกรอกโค้ด SOPA เพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปนี้ตามไปเติมกันได้เลย
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เดี๋ยวนี้ผมชอบแบนแอคเน็ต แวนคิดว่าแทงดูออกของ แป๊บนึง แวนออกของแทงอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวย้อนย้อน stream ดู ไม่ได้ดูของแวนเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
นี่ผมลืมขอปะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แวนออกของแทงอย่างเดียว
邪悪を切り、心の安らぎを取り戻す。
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มากังก้าเหรอ ทำไมเขาฮิตเล่นมากังก้าผมผมเจอหลายเกมแล้วนะคนที่เล่น mage แล้วเอามากังก้ามาเขา buff หรือว่าอะไรปะ ผมเล่นด้วยได้ไหมผมร้อยสิบเอ็ดดาวแต่มีรหัสรองสามสิบดาวมันรหัสรองสามสิบดาวมันเล่นไม่ได้ดิแต่ว่าถ้า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไอ ดี หลักร้อยสิบเอ็ดดาวน่าจะกดได้ครับ แรงขั้นต่ำของผมมัน จำกัดอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดดาวกดสาม แต่ว่าถ้าเป็นร้อยสิบเอ็ดดาวมันจะจำกัดขั้นต่ำอยู่ที่เจ็ดสิบห้าป่ะมันจะเล่นได้เพราะว่าของผมมันแปดสิบกว่าดาว
เหลืออีกสิบวินาที
เอ้ยต้นไม้เม็ดแดงว่ะ
You are on the red team.
ออฟเลนเจอฟอร์เรนเป็นเกมที่สามแล้วนะของวันนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เจอมาจ้าไปเกมหนึ่งเจอฟอร์เรนไปสอง อันนี้เกมที่สาม
いいぞ。ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと
ระวังพุ่มไม้ด้วย
全てを切るまで。
หลบแบบรีเฟกวัยรุ่น
刀はもう抜いている。
เจอคนลำดีๆยืนเลนยาก
刀はもう抜いている。
หายใครมา
こんなものでは神は満足しないぞ。
ดีนะมันยังไม่สี่อะกีล่าโอ้แต่ผมตายไปอย่างเงี้ยเปลี่ยนดาบไปเดี๋ยวจัดแต่มันต้องมาเอาคลิปตัวนี้
はあ。
หรือเปล่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่เอาว่ะน่าจะกลับไปฟาร์มต่อละกีล่า
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
カンホキのせいのために人々がこうし、
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
จบบนเหรอ แต่เมื่อกี้มันโชว์ล่างนะโอ้ยแล้วมันแย่งคีปผม
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ไม่เห็นฟอร์เรนวะไปกลางแน่เลยวะมันโดดไปแล้วนะ
An enemy has been defeated.
อุ้ยงัดไม่โดนด้วย
An ally has been defeated.
ฟอร์เรนขอสักตัว
An enemy has been defeated.
ตัวอะไรวะนะ อุ้ยฟินิกฟินิกมันต้องออกว่ะเป็นดาบนึงเลยมั้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหไม่ได้แล้วงี้ตาย
You have been defeated.
จริงๆถอยไปเลยก็ดีแล้วนะ
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
看護師のせいは長寿とともに孤独をもたらす。この力で
ฟอร์เรนอยู่ไหน โอเค
เจ๋งแจ๋ว
我が看護師のせいの戦闘意欲がますます強くなる。
งัดไม่โดนชิบหายละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โอ้ นานไปแล้วฟอร์เรนตายซะ
You have defeated an enemy.
โอ้ <laughs>
和の刀は鞘に、神は眠りにつく。
ฟอร์เรนแถวนี้มันเถื่อน เป็นทุกคนป่ะฟอร์เรนที่ชอบเข้ามาไดในป้อมเนี่ย ชอบเข้ามาลำในป้อม
邪悪な心があると、
ยังไม่พร้อม
看護機のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
จิตใจมันห้าวหาญมากคนเล่นฟอร์เรน
刀はもう抜いている。
An ally has been
俺は通りすが
บนไหวไหม
defeated.
りの武士に過ぎないがな。
An enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก
神、
Enemy ultimate.
力を。
ถอย
決闘の時。
โอ้ดูมันลำ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
กลับดีกว่า
กำลังถูกส่งออกไป
和の刀は鞘に、神は眠りにつく。カンホキのせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ฟอร์เรนตัวนี้ออกรองเท้าลด cooldown ผมยกสองทีแล้วกด ulti น่าจะตายนะ แต่ต้องยกให้โดนสองทีนะ
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、
ป้อมเลนมังกรของเรา
ตายแล้ว
俺に報いたのは神だけだ。
ถูกโจมตี
เจอกันตรงนี้
はっ。
Enemy onslaught.
ขอโทษป้อมเลน
ตายไหม
Dark ของเราถูก
สวย
You have defeated an enemy.
โจมตี
よし。いいぞ。
An ally has been defeated.
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
เสียกลางนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
花はもう抜いている。
มันมาแล้ว มันต่อคลิปมาแน่ นี่ไง นี่ไง <laughs> แต่มันปลาดอกว่าวอ่ะ น่าเล่นเหมือนกันนะ
神、氷。
ขอสองที ตาย
Ultimate.
เห็นไหม ถ้ามันออกรองเท้าลด cooldown ผมกดได้อยู่ แต่ถ้ามันเป็นรองเท้าเกาะแล้วก็เป็นดาบวีอะไรเงี้ยมันล้วงยาก เอา dark ไหมคนดู หรือว่าไปบน
刀はもう抜いている。カンホキのせいのために人々が こうし合って、
An enemy has been defeated.
บิ๊กพอแล้วบิ๊กพอ
神の望んだ興行だとでも言うのか。
ฟอร์เรนเสียใจอ่ะ ฟอร์เรนมันจะเล่นผมอ่ะ กีล่าหน่อยไหมกีล่าหน่อยไหม โอ้ฟอร์เรนมาแล้ว โอ้
この力で我がカンホキのせいの戦闘意欲が
โอ้ ออกยังไงวะเนี่ยโอเคเอา
ますます強くなってしまうな。
แล้วผมรอดได้ไง แต่รีบเคลียร์รีบไปเดี๋ยว
和の刀は鞘に、
ลิกออกอาโคนี่โกงอาโคนี่คืออันไหนคนดู
神は眠りにつく。
อาโคนี่อาโคนี่
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
อันไหนอ่ะอันไหนอ่ะมีคำใบ้ไหม <laughs> ผมไม่ค่อยรู้ชื่อไอเทม ปกติเล่นแต่เซตเดิมๆฟอร์เรน
邪悪な心が神、
เจอกันที่เดิม เจอกันที่เดิม
氷、いざ
โอ้ตรงนี้มันปลาดอกสวนไม่น่าตาย
決闘の
เอาตายว่ะ
汚れた魂は
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
この和の刀で浄化してやろう。
ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนรองเท้านะผมก็ยังกดมันได้อยู่ มันเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีแหละ
福栄山、
แต่ว่ามันก็ยังบางอยู่ดี มันต้องใช้รองเท้าเป็นรองเท้าเกาะผมถึงจะตีไม่ตาย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer
อะไรชิ้นแรกที่มากังก้าออก
カンホキのせいのために
ชิ้นแรกที่มากังก้าออก อ๋อ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เป็นของสายเวทเหรอ
望んだ興行だとでも言うのか。
หนึ่งผมหาตำแหน่งฟอร์เรนก่อน ฟอร์เรน ฟอร์เรน โอเค โอเค สู้ไม่ได้แล้ว ไปแล้ว <laughs> ทำไมมันถึกขึ้นวะ มันไปทำอะไรมา อ๋อ มันมีดาบวีค เห็นปะพอ พอมันมีดาบวีคแล้วผมล้วงไม่ตายเห็น
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คือดาบวีคกับรองเท้ากันเกาะ คือแบบล้วงยากสุดแล้ว ถ้าฟอร์เรนมันออกนะ
Ultimate.
ホキの力よ。
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราได้วะ ไม่น่าเสี่ยงว่ะ หรือว่าเสี่ยง เอาไปเพื่อนมาช่วยได้อยู่ ถ้าเพื่อนมาอย่างเงี้ย ผมจะตาย ผมจะตาย
和の刀は鞘に、神は眠りにつく。
ถอย
刀はもう抜いている。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
縮影山。
ตัวโผล่ หายละ <laughs> โอ้ตายงี้
神
ออกไม่ได้อะ
気を受け入れた者たちが忠実であること。
sorry เลยเมื่อกี้ ยืนในพุ่มแต่ว่าตัวโผล่เฉย พอเล่นตัวนี้ยังไม่เปิดเพลง ดิงดิงดงละ โคตรติดหูเลยอะเพลงนั้น ผมชอบท่อนที่มันอะไรอะกินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวอะไร แต่ฟังเยอะแล้วติดหูจัดเลย มันหลอนอยู่ในหัว
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
มันออกเกาะสะท้อนแล้วฟอเรนอะน่าจะล้วงมันไม่ได้แล้วต้องไปเอาตัวอื่นแทนแล้วผม
Holy Dragon has been defeated.
โอ้โห ขยันเช็คซะด้วย
安保機の力よ。
ชิบหายละไปได้ปะ โอ้โห
ถอย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
skill สองพร้อมแล้ว
มันติดสัญลักษณ์ของเมจอยู่อะ พอมันปา skill มาแล้วมันโดนเจ็บที่ไหน
Onslaught.
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。これが神の神よ。力を。いざ決闘の時。
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
カンホキの力よ。
ตายอย่างงี้
You have been defeated. Enemy double kill.
กะว่าเอาได้แน่เมื่อกี้ sorry sorry ต้องมีเพลง Riktor แหละ เพลงอะไรดีอะเพลง Riktor ผมออกเกาะสักชิ้นหนึ่งดีไหม นั่นทีรีอยู่เหมือนกันนะ
縮影山。
เหมือนโดนฟินิกซ์แล้วมันเจ็บเกิน กันบนที
ฝากดูแลป้อมด้วย
花はもう抜いている。ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
ฟินิกซ์มันตี dark คนเดียวได้ปะ
すべてを切るまで。
An enemy has been defeated.
ตีอยู่แน่ เลยถ้าเป็น
เจ๋งแจ๋ว เลือดของฉันเหลือน้อย
นี่มันตีอยู่อะครึ่งหลอดแล้ว โอ้โดนฟังด้วยผม โอ้โหร้านไม่ทัน
You have been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เหมือนโยนเลยสามช็อตแล้วนะผมอะ อ่ะดีๆแล้วมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มันฝั่งไปแล้วนะ
An enemy has been defeated.
สวย เฮ้ยมันย้อนทันว่ะ สวยสวย
Enemy onslaught. Shut down.
刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
ผมต้องไฟไหมผมกันบนนะ
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
はもう抜いている。
เคลียร์เลนก่อน
邪悪な心があると、
พอเริ่มช่วงกลางเกมแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้เลยว่ะ
完璧のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。神よ、力を。
เพื่อนมันต่อไปหาเพื่อนอ่ะ
いざ決闘の時。
An ally has been defeated.
ตายบอกเขาเลย ไม่ตายด้วย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ตัดเลือดไหม
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
Dark Slayer ยังไม่เกิด
これが神の望んだ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่กันเวทก่อนดีกว่า
公平だとでも言うのか。
เพราะว่าเมดเราออกแล้วตัดเลือด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันโซนดาร์กแน่เลย
カンホキ のせいは長寿とともに孤独をもたら
Dark Slayer ยังไม่เกิด
กลางสองโอเคห้าตัว
した。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
เคลียร์เลนก่อน
มันฟอร์เรนจะขึ้นมา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดาร์กเกอร์แต่เวฟบนเราสวยอยู่นะ หายแล้ว
邪悪な心があると、
มันไฟปะวะนะ
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
งัดไม่โดนใครเลย ชิบหายโอเคพลาดจริง
ของนายมันชัดเจนเกินไป
ดักซะสวย พอเล่น สวยจะตามอีกแล้ว
An enemy has been Defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Nice assisting.
You have defeated an enemy.
เอาได้ไหมดัก
รวมตัว
เหลือคีล่ากับฟินิก เลือดผมโคตรน้อยแล้ว
刀はもう抜いている。俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
คีล่ามา ถอยก่อนได้ปะ
ถอยโหด
我が韓国の生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
สวัสดีครับคุณโบโบเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
和の刀は鞘に戻り、神は眠りにつく。カンホキの生は長寿と共に孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
ก็ต้องลงมือเอง
เอ๊ะหลังป้อมกลางไม่เต็มเลยดันบนล่างก่อนไหมโอ้มันเพื่อนจะเล่นวะ
カンホキの生のために人々が殺し合っている。
เอ้าโดนฝัง
刀はもう
Have defeated an enemy.
ก็ออก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
ผมไม่ถึงไอ้นั้นว่ะไม่ถึงไอ้ฟินิกอะ
Kill. Shut down.
สวยมันมีเกิดนะมันมีเกิด
Your team has destroyed a tower.
จบได้จบได้ตายหมด
An enemy has been defeated.
ได้ไหมน่าจะจบได้นะ
Your team has destroyed a tower.
จริงๆรวมข้างบนหรือว่ารวมเลนไหนเลนหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
มันจะได้ไวๆเดี๋ยวมันจะมีตัวเกิดสิบวิ ติ๊กตีป้อมไหน
โจมตีบ้านศัตรูเลย
โอเค
Your team Victory!
เดี๋ยวรีเลขห้องใหม่นะครับ เอาได้ MVP ด้วยวะ ได้ได้ไงช่วงกลางเกมกลางเกมผมโยนจัดเลยนะ <laughs> มันจะเข้าไปล้วงแล้วมันล้วงไม่ได้อะแต่ว่าต้นเกมกดฟอร์เรนได้อยู่
邪悪を切り、心の安らぎを取り戻す。
สิบจุดเจ็ด อย่าลืมออกของอีกชิ้นหนึ่งนะ